สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเกมเถื่อนกันบ้างนะครับว่ามันมาจากไหนนะครับเกิดขึ้นได้ยังไงครับในโลกของเรานะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะคิดเห็นเช่นไรนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับทุกคนนะอืมไปกันแบบไวๆนะครับนี่เฮ้ยใครวะเนี่ย <laughs> อ่ะสำหรับข้อแรกครับทุกคนนะก็ทำไมถึงมีให้โหลดเถื่อนวะอืมมันมาแต่ไหนวะเนี่ยนะเธอรู้ป่ะเนี่ยอืมนี่เอาสาวๆมาซะด้วยเนี่ยน่าดูนะคลิปเนี้ยอืมก็คือในโลกของเรานะทุกคนนะใช่ไหมในเว็บต่างๆนะครับแน่นอนนะมันมีเกมเถื่อนอยู่นะครับอืมมันมาแต่ไหนวะเนี่ยนะครับแล้วก็แน่นอนนะมีเกือบทุกเกมเลยทีเดียวเชียวเนาะอืมแล้วก็ถ้าไม่มีระบบป้องกันนี้แทบจะโดนเจาะเกือบทุกเกมเลยเนาะที่ไม่โดนเจาะก็น่าจะเป็นพวกฟีฟ่าใหม่ๆเนาะแต่ว่าถ้าผ่านไป สองสาม ปีมันก็โดนเจาะอยู่แล้วนั่นเองเนาะอืมแล้วก็พวก พี ห้า ยังไม่โดนเจาะนะแต่ว่า พี สี่ นะแต่ก่อนก็ไม่โดนเจาะนะแต่เดี๋ยวนี้ก็แน่นอนนะโดนไปแล้วนั่นเองครับทุกคนนะอืมก็มันมาแต่ไหนวะเนี่ยนะครับยังตั้งคำถามอยู่ครับเนี่ยนะแล้วก็เกมใหม่ๆอะไรต่างๆนะครับโดนหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่สไปเดอร์แมนก็ยังโดนนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นเว็บในตำนานเลยก็ว่าได้ครับทุกคนนะมันเปิดมาตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะครับเนี่ยมันยังอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหคุณป้าช่วยอ่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้จากอะไรนะครับใครเป็นคนทำเนาะหาผู้ต้องสงสัยก่อนนะครับก็คือจากที่คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับก็น่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์สายมืดเลยเนาะทุกคนนะที่เขาเอามาแจกนั่นเองครับเนี่ยก็คือแน่นอนนะหลายคนน่าจะรู้จักการแคร็กอะไรอย่างงี้เนาะแต่สมัยนี้แทบไม่ต้องแคร็กครับทุกคนนะโหลดมาแม่งเปิดเกมได้เลยครับมันมหัศจรรย์กว่าสมัยก่อนเยอะมากเลยนะครับสมัยก่อนนี่ก็อาจจะต้องอ่าโหลดมาแล้วก็ต้องมาแคร็กอีกทีหนึ่งเนาะบางครั้งก็อาจจะต้องถอดเน็ตแล้วค่อยแคร็กนะครับบางโปรแกรมนี่หรือว่าบางเกมนี่อาจจะต้องเอ่อตั้งเวลาอะไรงี้ครับเพื่อหลอกมันนะครับอะไรงี้เนาะก็หลายอย่างเนาะหรือว่าบางเกมนี่ต้องถอดเน็ตเท่านั้นถึงจะเล่นได้นะครับอืมอันนี้ก็มีหลายแบบเนาะแหมช่ำชองเลยทีเดียวเชียวครับใครวะเนี่ยอ่ะก็เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะจากที่ผมจับสังเกตดูนะครับนี่จากเอ่อเวลาชีวิตของผมนะครับที่ได้เจอมานะครับอ่ะก็คือเกมต่างๆนี่มันโดนเจาะได้ไงเนาะหลายคนก็น่าจะอยากรู้นะครับแน่นอนนะหนึ่งนะก็มีคนทำเนาะก็น่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์สายมืดเนาะแล้วก็น่าจะ อ่าโดนจ้างมาครับ อย่างเช่นเว็บนะ เว็บที่โหลด เอ่อ เว็บที่เขาทำเนี่ย เขาน่าจะ อ่า ไม่ได้ แคกเองหรอกนะ อืม ก็คือไม่ได้ทำโหลดเถื่อนเองนะครับ เขาอาจจะไปจ้างโปรแกรมเมอร์แล้วก็เอามาลงเว็บเขาเองนะครับ อันนี้พูดถึงเว็บใหญ่ๆเนาะ แต่เว็บเล็กๆนี่ก็อาจจะไปก๊อปลิงก์เข้ามานะครับ เออ มันมีหลายแบบหลายสเกลด้วยเนาะทุกคนใช่ไหม แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งว่ะที่ผมเพิ่งคิดได้นะครับ ไอ้เกมเถื่อนนี่มันมาจากไหนเนาะ ก็อาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์เองนั่นแหละครับทุกคนนะที่ทำขึ้นมาเนาะ ก็คือเจาะเองแล้วก็เปิดเว็บเองแม่งเลยอะไรเงี้ยครับทุกคนนะก็อาจเป็นไปได้นะครับสำหรับเรื่องเอ่อเกมเถื่อนมาจากไหนนะครับ อืม มันก็เจาะเองแล้วก็สร้างเว็บเองสิ ก็คือมันทำเก่งขนาดนี้นะ มันก็ต้องเปิดเว็บเองง่ายแหละเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ เว็บในตำนานหลายเว็บน่ะ ปัจจุบันก็ยังอยู่นะ ทั้งที่โดนปิดไปหลายเว็บเนาะ แต่เว็บในตำนานบางเว็บก็ยังอยู่นะครับ อืม มันเป็นไปได้ไงครับเนี่ยนะ ในคลิปนี้ก็มาคุยกันแบบ เอ่อ เจาะลึกนิดนึงเนาะ อืม แล้วก็เรื่องต่อไปครับทุกคนนะ ก็ทำแล้วได้อะไรวะทุกคนนะ อืม ทุกคนคิดปะ ทำแล้วได้อะไร แหม อันนี้แทบจะไม่ต้องคิดนะทุกคน แน่นอนว่ามันก็คือรายได้ครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูรายได้ของสายมืดกันบ้างนะครับ ว่าเขาทำ เอ่อ แล้วได้ตังค์จากไหนนะครับ แล้วก็ อืม นั่นแหละนะ <laughs> สายมืดแน่นอนนะ หลายคนก็น่าจะรู้นะครับ เข้าไปในเว็บของเขานะครับ นี่ก็มีโฆษณาแอดนั่นเองครับทุกคนนะ เป็นแปะป้ายโฆษณาเนาะ อันนี้นะบอกเลยว่า อ่า คนที่เอาโฆษณามาแปะนี่เขาก็ เอ่อ อาจจะไม่ได้คิดเรื่องเกี่ยวกับดีไม่ดีอะไรอย่างงี้เนาะ อืม มันก็อาจจะเป็น อ่า โฆษณาสายเทาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ครับทุกคนนะ ยิ่งเป็นพวกเว็บพนันนะบอกเลยว่าเงินแทบจะ infinity เลยก็ว่าได้เนาะทุกคนนะ ถ้าเป็นเว็บใหญ่ๆนี้เขาน่าจะจ่ายไม่อั้นเนาะ อืม ก็บอกได้เลยว่าเงินไหลสะพัดหลายตังกันเลยทีเดียวเชียวนั่นเองเนาะ แน่นอนว่ามันก็มาจากการโฆษณานั่นแหละนะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะ อย่างเช่นถ้าเราจะกดโหลดใช่ไหมทุกคนนะ อยู่ดีๆมันก็เด้งไปหน้านั้นหน้านี้นะครับ แน่นอนว่ามันก็คือ <laughs> ad script ในตำนานนี่เองครับทุกคนนะ รอห้าวิไอ้หนุ่มนะ เดี๋ยวค่อยไปเจอลิงก์เกมอะไรอย่างงี้ครับ หรือว่ากดปุ๊บ อ่ะ กดดูเว็บนี้ กดปุ๊บปั้งขึ้นมาเป็นเว็บอะไรไม่รู้นะ เป็นเครื่องสำอางอะไรก็ไม่รู้เด้งขึ้นมานะครับ อันนั้นก็เป็นเว็บ ad นั่นเองครับทุกคนนะ เว็บ ad ก็มีหลายแบบเนาะ ทั้งถ้าเราจะกดเข้าไปในยังเกมนี้นะ มันก็จะรอห้าวินะ บางครั้งนะครับ บางทีก็รอทั้งห้าวิแล้วก็เด้งเว็บอื่นขึ้นมาเป็นหน้าต่างใหม่ด้วยนะครับ อันนั้นก็คือได้ตังค์หมดเลยนะครับ อืม ก็อาจจะ เอ่อ เขาอาจจะได้ตังค์แบบ เอ่อพันคลิกหมื่นคลิกได้เหรียญหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะอืมไอ้พวกเว็บ ad นี้นะครับทุกคนนะเขาก็ได้ตังค์มาเนาะส่วนไอ้นี่ก็ได้แบบรายเดือนรายปีกันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะอืมมันก็ได้รายได้จากตรงนี้แหละนะมันก็เลยมีไอ้พวกโปรแกรมเมอร์สายมืดเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่หมดไปนั่นเองเนาะเพราะว่ามันยังมีรายได้อยู่เนาะแล้วก็ไอ้พวกเว็บแปะหรือว่าไอ้พวกเว็บ ad พวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้สนใจนะครับว่าเว็บนั้นจะเป็นเว็บถูกกฎหมายหรือว่าไม่ถูกกฎหมายนั่นเองเนาะอืมแล้วก็ที่สำคัญนะไอ้เว็บแปะหรือว่าไอ้เว็บ ad พวกนี้นะมันก็มีหลายเขาเรียกว่านะมันมีหลายสเกลด้วยนะครับจะมีทั้งเว็บ ad ดีกับเว็บ ad ไม่ดีด้วยนะครับถ้าแอปเอ่อเว็บ ad ไม่ดีก็คือลงแม่งทุกเว็บได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะจะเป็นอ่าพวกสิบแปดบวกก็ลงได้เลยครับแต่ว่าบางเว็บ ad นะเขาก็อาจจะมีข้อจำกัดนะครับนี่ลงได้แค่เว็บสายขาวอะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะที่เขารับตังค์ได้นั่นเองครับพวกสายมืดนะครับแล้วพวกเจ้าของเกมล่ะอืมเขาได้รายได้จากไหนล่ะหรือว่าเขาโดนแบบนี้แล้วเขาทำยังไงต่อเนาะอืมก็คือแน่นอนนะผมว่าเขาน่าจะไล่ปิดเว็บต่างๆอยู่นั่นแหละนะครับเขาก็พยายามปิดอยู่นะแต่มันก็เยอะนะแต่แต่แต่นะครับทุกคนก็น่าจะสังเกตนะครับเหมือนผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละนะก็คือเขาไล่ปิดเว็บต่างๆก็จริงนะแต่บางเว็บที่เป็นตำนานน่ะอืมมันก็ยังอยู่เนาะเว็บหลักๆของโลกใบนี้เลยก็ได้นะครับทุกคนน่าจะรู้นะหรือว่าผมเปิดมานี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเว็บไหนนะครับอ่าเว็บนี้ก็ยังอยู่ในโลกของเรานะทุกคนนะเป็นไปได้ไงวะเนี่ยนะครับก็อาจจะมีหลายทฤษฎีเนาะก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันปิดยากนั่นแหละนะก็คือเซิร์ฟมันอาจจะอยู่ต่างประเทศนะครับนะจากที่ได้ฟังจากข่าวนานๆนะเฮ้ยไม่ใช่ดิ <gasps> จากที่ได้จากฟังข่าวเนาะเขาก็บอกว่าเว็บมันอยู่ต่างประเทศนะครับเอ้าแต่เจ้าของเกมพวกนี้มันก็อยู่ต่างประเทศไม่ใช่หรือนะก็อาจเป็นไปได้ว่าเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะมันก็กินด้วยกันก็เป็นได้นะครับอืมมันก็ต้องมีนอกมีในนะทุกคนนะดังนั้นมันก็โดนปิดไปแล้วนะครับอืมหรือว่าอาจจะโดนปิดเซิร์ฟหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะเซิร์ฟเวอร์ A นะเขาอาจจะเปลี่ยนไปใช้บริการเซิร์ฟเวอร์ B เซิร์ฟเวอร์ C ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับอ่ะมึงปิดมากูก็ไปเปิดที่เซิร์ฟใหม่นะครับแต่ก็ยังใช้เอ่อเว็บเดิมอะไรอย่างงี้เนาะอืมมันก็เป็นไปได้นะครับทุกคนนะอืมแต่มันก็มีหลายวิธีอยู่แล้วล่ะนะพวกโปรแกรมเมอร์นี่บอกเลยว่ามันโคตรเก่งอยู่แล้วนั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็มีหลายคนทั่วโลกครับทุกคนนะคนตั้งพันๆหมื่นๆแสนๆล้านนะครับทุกคนนะมันก็ต้องมีคนเก่งอยู่นั่นแหละนะคิดวิธีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายครับทุกคนนะอืมอ้าวทำไมจบแล้ววะเนี่ยอาจจะไม่จบยื้อไว้นิดนึงแล้วกันนะก็นั่นแหละนะก็คือเรื่องแรกนะครับเหตุผลที่มันไม่โดนปิดนะก็คือมันปิดยากนะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ เป็นการเสียเวลาด้วยนั่นเองครับ แล้วก็คนที่ปิดก็อาจจะไม่มีอำนาจในการปิดด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราไปทำงานที่บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งเนาะ แล้วเกมนั้นน่ะมันคือบริษัทของเรานั้นนะ ที่เราทำอยู่ในบริษัทนั้นนะครับ แต่ถ้าว่าเราเป็นพนักงานเราอยากจะปิดจะตายนะครับ แต่ถ้าว่าเจ้าของบริษัทนะ เขาไม่ได้แยแสเรื่องพวกนั้นอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เลยไม่มีอำนาจในการปิดนั่นเองครับ ก็คือคนที่จะปิดได้ก็คือผู้บริหารหรือว่าผู้มีอำนาจเนาะในการที่จะติ๊กถูกติ๊กถูกว่าจะจัดเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ คนที่อยากปิดจริงๆก็อาจจะมีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่มีเอ่อเสียงพอในการพูดไปนั่นเองครับทุกคนนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ คิดว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็อาจจะเป็นเรื่องยอดขายนะทุกคนนะ อย่างเช่นนะ อืม ก็คือถ้าสมมติว่าเกมนึงน่ะ สมมุตินะ ถ้าขายได้ ขายได้ยอดขายได้ร้อยล้านใช่ไหม สมมติว่ามันได้กำไรมาร้อยล้านแล้วในเกมนั้นน่ะ เขาก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเยอะแล้วว่ะ เฮ้ย เออ แบบพอใจสำหรับรายได้นี้นะครับ แต่ถ้าว่ายอดโหลดเถื่อนนะ อาจจะโดนไปประมาณสักพันล้าน สองพันล้านนะ ก็คือหลายเท่ามากๆนะครับ แต่ถ้าว่าการที่โดนโหลดเถื่อนไปน่ะ เจ้าของเกมจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เนาะ หรือว่าเขาอาจจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ถ้าว่ารายได้ที่เขาได้กลับไปเนี่ยมันเยอะมากพอแล้วนั่นเองครับ มันก็เลย มันก็เลยยังมีอยู่นะ อืม ก็คือเขาอาจจะตามปิดไม่หมดนั่นแหละนะ แต่ก็อาจจะปิดไม่ได้แล้วก็ปิดยากอย่างที่บอกไป ถ้างั้นมันก็คงไม่มีในโลกเราหรอกเนาะ ก็คือปิดเว็บนึง เกมนี้แม่งก็ไปโหลดเว็บอื่นได้นี่ อะไรงี้นะ มันก็มีต่อแชร์แบบลูกโซ่ขนาดนั้นนะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อสมัยก่อนหลายปีนะ น่าจะ ห้าหก ปีหรือว่า สิบ ปีก่อนไม่แน่ใจนะครับ ขนาดปู่นิน Nintendo น่ะ ก็ยังต้านพวกนี้ไม่ไหวเนาะ ก็คือสมัยก่อนขนาดไม่ใช่เกมเถื่อนด้วยซ้ำนะ ขนาดจะแคสเกมลง YouTube น่ะ ต้องไปทำสัญญงสัญญาอะไรงี้กับ เอ่อ พี่แกอะไรงี้ครับ นะ แต่ก็ <laughs> แต่เรื่องประหลาดก็คือปัจจุบันนี้เราก็สามารถที่จะดูคลิป YouTube ของปู่นินได้สบายๆเนาะ เว็บเมืองนอกให้ไม่ใช่ดิ ช่องเมืองนอกนี่แม่งเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะ ก็ไม่เห็นโดนปิดว่ะ อันนี้คืองงมากเลยว่ะ ตกลงนี่มึง <laughs> ตกลงนี่มึงไม่ให้แคสหรือให้แคสกันเนี่ย มันงงเหมือนกันนะ ก็คือเลยปัจจุบันในเมืองไทยก็เลยไม่ค่อยมีคนทำเกมนี้เลยนะครับ มันก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ เกมแม่งสนุกเกือบทุกเกมแต่ว่าจะเน้นภาษาเนาะ อืม อ่ะ เราก็ปล่อยปูนินไปแล้วกันนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของปู่นินก็อาจจะคล้ายกับยอดขายที่ผมพูดแหละเนาะ ก็คือมันขายได้เยอะแล้วนะ ก็คือมันได้กำไรเยอะแล้วเนาะ อืม มันก็ น่าจะพอใจสำหรับเขาละมั้งนั่นเองครับทุกคนนะ อันนี้ก็ลองคิดกันดูนะ อืม ก็ลองสรุปกันดูแล้วกันนะ ไม่ ไม่ฟันธงอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วครับทุกคนนะ ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเกมแท้น่ะ มันขายนะ เป็นเหมือนคำคมนิดนึงเลยนะ <laughs> คิดว่าถ้าสมมติว่าเกมแท้น่ะมันขายแค่เกมละบาทน่ะ ถ้าคนไม่ซื้อน่ะ มันก็ไม่ซื้อนะทุกคนนะว่ามา อืม ถ้าคนมันจะโหลดเถื่อน มันก็โหลดเถื่อนอยู่นั่นแหละนะ เกมขายสิบบาท ยี่สิบบาท มันก็ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่ามันไม่อยากจะซื้อนั่นเองครับ อันนี้ก็ห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนนะ มันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะครับ ที่จะ เอ่อ ที่จะไปในเส้นทางไหนนั่นเองครับ ทุกคนนะ ก็ลองเลือกเอานะ อืม ก็ไม่มีใครมาชี้เราได้ขนาดนั้นเองครับ นี่ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราครับ ทุกคนนะ ไม่สรุปนะ ว่าจะจบยังไงสำหรับเรื่องนี้นะครับ ทุกคนนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดของคลิปนี้น่าจะเป็นเจ๊คนนี้นะครับ ทุกคนนะ ช่วงนี้เธอกำลังมาแรงนะครับ นี่ แต่ก็ปิดสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอไปนะครับ อะไรวะ อืม เอาโอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมกันด้วยนะครับ นี่ฝากกดติดตามกันด้วยนะ คลิปสาระเรื่อยๆนะ สาระอะไรไม่รู้นะครับทุกคนนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม